แล้วก็มาดู กันต่อในเรื่องของ โครงการเติมเงิน 10,000 บาทกันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เนี่ยมีในเรื่องของการอัปเดตในเรื่องของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet นะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายท่านเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามกันมาเยอะนะคะจะได้จริงไหมจะได้ยังไงนะคะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย ก็มีข่าวล่าสุดออกมานะคะว่าทางคลังเนี่ยได้มีการเลื่อนประกาศผลลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet นะคะบนแอปทางรัฐจากกำหนดการเดิมในวันที่ 22 กันยายนนี้อย่างไม่มีกำหนดไปก่อนนะคะขณะที่ยอดผู้ลงทะเบียนเข้าโครงการเนี่ยมีมากถึง33ล้านคนเลยทีเดียวค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการประกาศผลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย จะมีการ เลื่อนออกไปก่อนนะคะจากกำหนดการเดิมเนี่ยในวันที่ 12 กันยายนเป็นต้นไปนะคะซึ่งระบุว่าจะมีการแจ้งผลการลงทะเบียน Digital Wallet หลังจากตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามที่ผู้ลงทะเบียนได้ยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไทยการเสียภาษีประจำปี 2566 รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีมีเงินออมในบัญชีออมทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาทปัจจุบันเนี่ยก็มียอดผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วประมาณ33ล้านคนนะคะส่วนทางด้านของ นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการเดินหน้าในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet เฟสแรกนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนประกอบด้วยผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 12.4 ล้านคนและผู้พิการ 2.1 ล้านคนโดยจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับเลขบัตรประชาชนนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25-28 กันยายน 2567 นี้โดยแบ่งตามวันที่ดังนี้นะคะในวันที่ 25 กันยายน 2567 ค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการ 2.6 ล้านคนและผู้ที่ รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่มีเลข หลังบัตรประชาชนนะคะเลข 0 นะคะในวันที่ 26 กันยายนค่ะผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 1 เลข 2 และเลข 3 ค่ะวันที่ 27 กันยายนค่ะผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 4 5 6 และ 7 นะคะในวันที่ 28 กันยายนค่ะผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน 8 และ 9 นั่นเองค่ะโดยการจัดกลุ่มการโอนเงินในแต่ละวันให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับการจ่ายเงินเดือนแล้วก็อื่นๆเฉลี่ยการใช้เงินให้กับ เฉลี่ยเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่รับสิทธิ์กลุ่มดังกล่าววันละประมาณ 4-5 ล้านคนค่ะปัจจุบันเนี่ยมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.5 ล้านคนโดยมีผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำเร็จแล้วประมาณ 11 ล้านคนขณะที่ส่วนที่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกว่า2 ล้านคนนะคะขอให้กลุ่มนี้เนี่ยมีการเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ได้สามารถรับเงินได้ตามกำหนดนั่นเองค่ะและทั้งนี้นะคะถ้าหากว่าทำไม่ทัน ตามกำหนดนะคะก็จะต้อง รอรับเงินในรอบถัดไปโดยอย่างช้าที่สุดเนี่ยไม่เกินสิ้นปีนี้ไม่เช่นนั้นนะคะเงินเนี่ยจะถูกโอนกลับเข้าคืนรัฐนั่นเองนะคะซึ่งการลงทะเบียนพร้อมเพย์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสแรกนะคะสำหรับช่องทางในการผูกพร้อมเพย์สามารถผูกได้ อยู่ที่3ช่องทางนะคะก็คือการติดต่อสาขาธนาคารที่มีบัญชีออมทรัพย์นะคะหรือจะดำเนินการผ่านตู้ ATM นะคะแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ก็ได้ค่ะส่วนการโอนเงินให้ผู้พิการกรมบัญชีกลางเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้วซึ่งก็จะมีการโอนเข้าบัญชีตามกำหนดในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะซึ่งทางด้านของนายลวรณนะคะก็ยังบอกต่อไปนะคะว่าสำหรับการเดินหน้าโครงการในเฟส 2 ขึ้นอยู่กับการเชื่อมระบบซึ่งเมื่อเฟสแรกดำเนินการสำเร็จแล้วแรงกดดันเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็จะมีเวลาในการทำระบบให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดข้อกังวลในการที่จะใช้งานอีกทั้งยังสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนด้วยส่วนคำถามว่าจะมีงบประมาณไว้ใช้ดำเนินการในเฟส 2 หรือไม่นั้นนายลวรณก็ได้บอกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยได้ตั้งงบประมาณนะคะในปีงบ 2568 จำนวน 1.8 แสนล้านบาทแล้วอย่างไรก็ตามค่ะขึ้นอยู่กับการจัดสรรจำนวนผู้ที่จะมาลงทะเบียนในระบบทั้งหมด 32 ล้านคนทางนี้นะคะรัฐบาลก็ยืนยันว่าไม่ได้ล้มเลิกการจ่ายเงินให้กับกลุ่มพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือสาเหตุสำหรับการเลื่อนประกาศผลในครั้งนี้ก็เนื่องจากการที่ต้องการที่จะรอให้กระบวนการจ่ายเงินในเฟสแรกสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะประมาณ 14.5 ล้านคนซึ่งก็จะเริ่มในวันที่ 15 กันยายนนี้ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าตัวเลขของเฟสแรกเนี่ยอาจจะซ้ำซ้อนกันกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนจึงจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างละเอียดก่อนนั่นเองนะคะหลายท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะอะไรทำไมยังไงนะคะเราก็นำมาชี้แจงให้ได้ทราบกันนะคะว่าการที่มีการเลื่อนในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการรอให้เฟสแรกเนี่ยเสร็จสิ้นกันไปก่อนนั่นเองนะคะ